เมียอ้ายไอ้คำนางน้อเมียพี
สวัสดีครับพี่น้องเป็นตัวแทน่แฟนหมอลำครับ
หูบ่นอ
ฉากนี้
หูบ่นอ ในหัวใจหน่วยนี้คือน้ำเจ้าดอกสำใด
ในหัวใจหน่วยนี้ในหัวใจหน่วยนี้
ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางน้อเมียพี่ หูบ่นอ
ในหัวใจ
หูบ่นอ
ในหัวใจหน่วยนี้
ในหัวใจหน่วยนี้คือน้ำเจ้าดอกสำใด แต่หากเว้าบ่ได้เก็บไปก่อนรอตอนไป ให้บังไฟของชายลองลอยสู่ถึงฟ้า สิพานางเมื่อกำผาโพงนั้นคักแน่ ให้บังไฟ ของพ่อของถึงแพ้ สุขาหาน แน่กะไทย ใส่เลือง เลืองโอ้ยโอ้ย ละนา เอาละทุกท่าน การแห่บั้งไฟวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ให้ทุกคนก็ไปพักผ่อนเด้อมื้ออื่นจะเตรียมตัว มาจุดบั้งไฟที่เช้าก็แล้วกัน
โอ้บ่นอในหัวใจหน่วย
ไปทุกคนก็ไปพักผ่อนได้
นี้คือน้ำเจ้าดอกสำใด
บนนิทานกำลังกันการพักไทยสารวันกำลังกันกำล
ฮู้บ่นอในหัวใจ ฮู้บ่นอั
งเล
ฮู้บ่นอ
กำลังเขียนฉากโจบ่เขียนให้ลายยาว
ในหัวใจหน่วยนี้คือน้ำเจ้าดอกสำใด
เป็นลำเพลิ นได้แต่กล่าวได้แต่ยาวบ่ลอลี
ในหัวใจหน่วยนี้ ฮู้บ่นอ ฮู้บ่นอในหัวใจหน่วยนี้
หา
คือน้ำเจ้าดอกสำใด
บ่ลงดีๆว่ากัน
เป็นฉากใหญ่อีกฉากหนึงครับผมแข่งบั้งไฟ ชิงนางไอครับพี่น้องครับ
ว่ากัน
สำใด
ให้ทั้ง แดง แรงเรื่องเล่า
พ่อก็ขึ้นสูงเลยต่ำ แก้บ่ได้
ให้ทั้ง
แก้บ่ได้เก็บไว้ก่อนแก้บ่ได้เก็บไว้ก่อนรอตอนตา
แจ ง หาบ่ลงดีๆว่ากัน
ย
ให้ทั้ง
บ่ได้เก็บไว้ก่อนรอตอนตา
แรงเรื่อง ฉากต่อไปค่ะ
พี่น้องเอ๋ย สมมติบุญบังไฟแล้วบ่มีไผได้นั่งไอ บังไฟเท้าผาแดงสูบพอของบ่ได้ห่างข้าวห่างแตกกระจาย จังพากันแยกง่ายกับเตาดอกเมืองโต ไปเมืองไผ่เมืองมันแต่ได้เข้าบุญ บัดนี้สมมุติว่าหลายเดือนมาใจพักขี้ยังบุญคือมีแนวมาดึงใส อยากไปหานางไอบุญบังไฟเตือนั้นเห็นได้บ่อินตาสะแล้ว พบกับพระพี่ทั้งเมืองบาดาลอีกฉากหนึ่งได้เลยครับ
และจัดสุแนว จัดสุแนว
และนับแต่บุญบังไฟแล้วคือมีแนวมาเอาจอง ละพังขี้เอ้ย คือมีอย่างมาต่อยต้องกินน้ำนองดอกไอคำ คือมีน้ำตอกย้ำมีกำห่วงพนังมา เป็นสามีพัญญาชาติก่อนมาแต่ปังคุณ ทั้งที่นอนว่าบุญเพิ่งฝันเห็นแต่นางไอ ละมือนี้เด้อ ทั้งที่อดบ่ได้ชวนเอาเพื่อนเราสหาย บ่ว่าดีหรือให้รับขึ้นสู่ดอกเมืองคน คือไอคำมีมนต์มาจองดึงให้ไปพอมาจองดึงให้ไป พอ
พังคีเอ้ยลดหุ่นในเด้อลูก เริ่มบวมแล้วเด้อพังคี
นี่นะคะนาคิน นับตั้งแต่มือพวกเขาได้แอบขึ้นไปชมความงามของนางไอตั้งแต่บุญบังไฟข้านั้น แต่ละมือแต่ละเว้น ภาพความงามของนางไอก็ยังตามมาหลอกมาหลอนเขาตลอดเวลา ภาพความสวยความงามของนางยังติดตาติดใจเขาอยู่ตลอดเวลาโอ้โหเป็นอย่างเขาจึงคิดหอดแต่เขาอยู่ตลอดเลย
บรรยากาศนะครับ
เฮ้ย พังคี
ทุกคนต่างนั่งรอกันซ้อม
ถ้าเป็นจังซี่นะ
ลำนะครับผม
อาการแบบนี้เขาตอบตัวเลยว่าตัวนี้
โอ้ย เมื่อยให้
ว่ามันรับแล้ว
หลงฮักหลงรักพระธิดาไอ้คำ
เมื่อย
อะ
แล้วแม่นบ่พังคี
สอบเมื่อย สอบเมื่อยนั่งเมื่อย
นี่แหละครับ
ก็ไม่นั่งรับ
ความคิดหอด มันเป็นธรรมดา
พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่า
โอ
ตัวสิ้เฮ็ดจังไดล่ะพัง เขาหน่ะว่าสิส่วนตัวสองตัวนี้เอ็ดร้อยกูขึ้นไปชมความงามของนางไออีกจักเทื่อสนอกว่า เอาถ้าเช่นนั้นพวกเขากับมาเป่าไปเถอะเดี๋ยวไปพาไปผู้สิงแจก
ผู้ฟังเอ๋ย หน้าข้าเห็นใจเพื่อนพังคีผู้คิดนำไอ้คำผัวนั้นธิดาทางอ้อม
ทั้งสองตัวนี้พวงเป็นงูอยู่เคียงกัน เป็นสหายอยู่เคียงใจ ให้หัวพังคีทา เขาทั้งสามมาเฝ้าเดินทางอย่าฝ่าอยู่ บ่ต้องให้ผู้มาไปทอม อย่าอยู่ดนไปเมืองคน โอ้ย โอ้ย ละนา ไปกันต่อครับ
ในตอนนั้นพังขี้ขึ้นเมืองมนุษย์โลกออกจากถ้ำทั้งใต้พระสุธาตั้งหน้ามาสู่เมืองขอม คือจะมีแนวใดจอมใจจุงนาว หรือว่าพังขี้เท่าสิมีกรรมน้ำจองปากแลนเห็นเว้นแลนต่อใจเท่าจังทนบุญบังไฟผ่านพ้นเกือบว่ามาเป็นปี มีผู้มีความเสียใจแม่นไอคำกะเลยแย่ บังไฟผาแดงแผ่ผัวเมียบ่ได้หวม เลยบ่ได้อยู่รวมเคียงข้างกับคู่กันซะแล้ว พบกับพัญญาไอคำอีกฉากหนึ่งได้เลยครับ
โอ้ยูทูบเบอร์ เออยูทูบเบอร์ อ่ะ เออเลยยูทูบเบอร์ หันกล้องไปหาเขายังดีเปิดกล้องหลังเนาะกล้องหน้าเนาะ <laughs> เออ
ในตอนนี้ การเวลามาเกือบ
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้อง
การเวลามาเกือบหลายเดือน
ติดตามผลงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้น้ำแน่กันแล้วกันครับ ทุกคนทำเต็มที่นะครับผม
กลางเดือนห้า
เพื่อที่จะให้งานออกมาดีนะครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่กันแล้วกันเด้อลำเลืองตะกอนตำนานฮักผาแดงนางไอคร
ได้พบ ที่ผาแดงเมืองัสู้บางผ่าพงแล้วก็เข้ามา
บ